ก่อนอื่นต้องใส่หน้ากากให้เรียบร้อยนะครับช่วงนี้โควิดยังไม่ แถวแถบอเมริกายังอยู่นะครับ ยุโรปก็ยังระบาดหนักครับ
แล้วก็เราก็นั่งรถครับจะไป บ้านและสวน ตอนนี้ก็นั่งรอบรอบเกาะเมืองทองธานีเขาเรียกเกาะหรือเปล่าไม่รู้นะเป็นอาณาจักรนี่แหละ ก็ใหญ่อยู่นะ หากใครต้องดูด้วยว่ากล้องมันตัดผมสะอาดไหมหรือว่า เป็นเป็นตัวครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็นั่งรถกำลังจะไปต่อที่เมืองทองธานีนะครับ
นะครับก็ เคยลงบ้านอันนี้ด้วยในบ้านและสวนนะครับในตัวบ้านและสวนมีเป็นปกเลย
อ้าวมาแล้วครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมเติ้ลนะครับ รายการตามติดเติ้ลนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนบรรยากาศอย่างเงี้ยที่ไหน บ้านและสวนครับ บ้านและสวนแฟร์อยู่ที่ อิมแพค ครับ ตอนนี้เรามาชมที่บ้านเป็นมินิมอลมินิมอลครับ ตอนนี้เป็นห้องน้ำครับที่อ่างอาบน้ำห้องน้ำก็จะเป็นแนวนี้ครับเป็นเหมือน
อ่ะลองนั่งสิ
เอส บี ด้วย
ชักโครกลงโครมอะครับ
ภาพ
อันนี้ชักโครกเล็กไปหรือว่าก้นผมใหญ่ก็ไม่รู้
ว่าเรื่อง
โอเคนี่ไงไม้ไผ่ที่เราอยากได้
สวยสวย
ก็โอเคครับ
เพราะวันนี้เนี่ย
คุณศักดิ์ชัยต้องแพนกล้องตามผมมา โอเคครับ เรามาดูว่าข้างนอกเป็นยังไงบ้าง ตรงนี้ก็เป็นต้นไม้ครับท่ามกลางธรรมชาติเหมือนทำเป็นรีสอร์ทอ่ะ
ใช่ครับก็เป็นการเรียกว่า
ได้เลยสวยมาก
สร้าง ฝันแล้วก็ผนังแล้วก็อ่านไปพร้อมๆกัน ทีนี้ ตัวข้อวันนี้นะครับจะเป็นเรื่องของการเนรมิตบ้านเก่านะครับอย่างไรให้เป็นโฮมสเตย์
เฟกมากรายการเฟกขับมาก
โฮสเทลหรือคาเฟ่นะครับให้
โอเคครับตามมา
ให้เป็น
นี่ก็จะเป็นที่นอนตรงนี้สวยดีนะ
สถานที่ธุรกิจที่เราต้องการ
เป็นห้องครัว เพราะว่าเราดูห้องนอนห้องน้ำ อันนี้เขาเรียกว่าอะไร island นะครับ island กลางจะไว้เตรียมอาหาร island กลางก็จะเตรียมอาหารแบบ โอเค แบบสีส้มๆหน่อยนะไม่ค่อยชอบสีส้มเท่าไหร่ มันดูแบบให้ความเร่าร้อนเกินไป บ้านเราสีเย็นๆน่าจะเป็นโทนเทาขาวเทาดำอะไรเงี้ย สีที่จะยืนหนึ่งในดีไซน์งานทั่วไปครับ
ครับแล้วนี่อะไร
อันนี้ก็จะเป็นแนวเตรียมอาหารจัดเตรียมอาหาร ฝั่งนี้ก็จะเป็นโต๊ะอาหาร มีอย่างเงี้ยชอบนะครับ เอ่อ ชอบแบบนี้มากเลย
ตรงนั้นโต๊ะอาหาร
โต๊ะใหญ่เหมือนกันเนี่ย นั่งได้สี่คน
หก สาม หก
นี่ก็เก็บเก็บไปดูนะครับ เป็น inspiration
อืม ใช่ งั้นเดี๋ยวเราไปดูมุมอื่นอีกเนาะ
โอเคครับ ไปดูมุมอื่นกันนะครับว่าจะมีอะไรบ้างครับ
โอเคครับ
ตอนนี้เราก็อยู่ตรงโซนของสวนนะครับ ต้นไม้อะไร ต้นไม้ที่นี่ก็จะราคาค่อนข้างจะสูงหน่อย แต่ก็ ไม่มีปัญหาสำหรับเราเพราะเรารวยอยู่แล้ว เราซื้อได้ เพราะเราซื้อประจำ เราไม่ไปซื้อบ้านและสวน เอามาครับว่าจะมีต้นอะไรบ้างเนี่ยครับ ต้นส่วนใหญ่ก็จะเป็นต้นกวักมรกตที่เราเคยซื้อไปยังอยู่ในบ้าน ก็ คนนี้ก็จะเป็นต้นไม้ที่เหมาะกับอีโจครับ ต้นไม้ดอกดอกที่อีโจชอบซื้อ บ้านอังกฤษมากครับ บ้านมันจะเป็นสไตล์แบบอังกฤษอังกฤษ โอเคแล้วก็วนมาดู ต้นนี้ก็จะเป็นต้นอะไรอ่ะเขาก็จะมีชื่อบอกครับ ต้นไม้ต้นใหญ่อะไรพวกนี้เล็บครุฑลังกา ติดดอกลำดวนแดง ครุฑสามสี อ๋อ อันนี้ชื่อครุฑสามสีครับ มอนเซล่าใบด่างนะครับ อันนี้บ้านนี้ก็เหมือน
หือ เหมือนกับที่บ้านเลยอะ
Bird of Paradise เออ มันจะสะท้อนแสง
Wow.
มันจริงมันบานกว่านี้ แต่ว่ามันนั่น
สวยอ่ะ มัน
ใช่ค่ะ มันบานแล้ว
มันดูในกล้องสวยมากสีมันเลย
สีมันมันน่าดูเสน่ห์ของมันคือลายมันเนี่ยแหละค่ะ
เออ ดูในกล้องสีโคตรชัด
มันเป็นหินเหมือนเป็นก้อนหิน
มันเป็นตระกูลไม้อวบน้ำค่ะ
ไหม
ไม้อวบน้ำมันเหมือนว่านหางจระเข้อะถามว่าเราไว้ที่แดดมันก็อยู่ได้
อ๋อ
ไม่รดน้ำมันก็อยู่ของมันนั่นแหละประมาณนี้ค่ะ
แต่คือเน้นไม่รดน้ำมากกว่า
ใช่ค่ะ
ฮะ
ครับแล้ววันนี้เราก็เดินกันจนหมดแล้วครับ ถ้าใครอยากมาชมมาบ้านและสวนนะครับเชิญนะครับ ถ้าปีนี้ยังไม่ทันปีหน้ายังมีนะครับ มาดูกันนะครับว่าได้ inspiration เป็นในการแต่งบ้านนะมีอะไรบ้างเทรนในการแต่งบ้านเทรนใน เทรนสีของบ้านเทรนความอบอุ่นของบ้าน
การจัดสวน การจัดสวน
ว่ามีอะไรน่าสนใจมีทุกอย่าง everything ของเกี่ยวกับบ้านครับทำให้เราดูรู้ว่าเรามี inspiration ในการแต่งบ้านยังไง บ้านออกมาเป็นยังไงแต่ ปีนี้ของบ้านน่าจะเป็นพวก แคมปิ้งอย่างเงี้ยครับ เดินเข้ามาก็จะเจอเลยใหญ่ๆ เป็นโครงการที่ บ้านและสวนเขาจัดขึ้น โอเคครับ วันนี้ผมก็ขอปิดรายการไปเพียงแค่นี้นะครับ โอกาสหน้าแล้วก็เราจะไปที่ไหนยังไงรีวิวอะไร ฝากติดตามนะครับ อย่าลืมนะครับ กด subscribe ให้ผมด้วย เอาไว้แค่นี้นะครับขอบคุณนะครับ
กดไลก์ด้วยครับ